สวัสดีจุกะครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้เราจะมีเมนูก้อยปลาครับพี่น้อง เบิ่งเนื้อ ก้อยปลาดุก เนื้อแดงๆ นี่ครับพี่น้อง ติดตามชมตอนต่อไปครับ
ไม่จับไว้นะ
ตอนนี้เราจะเอาฮังมดแดงมาใส่แล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ย บ่มี
นี่ครับ เนี่ย ฮังน้อยนะครับ ฮังน้อยนะ
บ่มี
โอ้ มดแดงหายากซุมื้อพี่น้อง สิดับแนวแล้ว นี่นี่ ไปจนฮังน้อยนี่นะ ฮังน้อยๆ นี่ นี่ ปลายมันนี่ นี่ เออ นี่ นี่ นี่นะ
โ
อ้ย มดแดงน้อยเดียวครับพี่น้อง มดแดงบ่พอพี่น้อง ต้องจัดมดแดงใส่อีก มือจะบัด บีบคั้นพี่น้อง บีบคั้นมดแดงใส่ เหยี่ยวใส่ บ่พอครับพี่น้อง หามาอีก ใส่เพิ่มอีกพี่น้อง มดแดงบ่พอพี่น้อง หายาก ใส่มดแดงเหยี่ยวใส่ คั้นคั้นคั้นครับพี่น้อง เริ่มขาวแล้วพี่น้อง เนื้อเริ่มขาวแล้ว
โอ้โห แม่มันหลาย
อ้าว ใส่มดแดงอีกพี่น้อง
เทไปลุ
เนื้อเริ่มขาวแล้วพี่น้อง เนื้อเริ่มขาวแล้ว
เอามาทับนะ
นู่ ตกดินกินได้พี่น้อง ตกหายอดกิน เริ่มขาวแล้วพี่น้อง เริ่มขาวแล้ว บ่แม่นเนื้อขาวแล้วครับ มือขาวครับ
เอาเด้อ ฮังใหญ่เด้อ
มาพ้อฮังมดแดงใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ฮังนี้น่าจะพอครับ โอ้ นี่ครับ นี่ของแท้ครับ ของแท้เลยพี่น้อง มดแดงเต็มหม้อเลยบาดนี้
บาดก่อน
ขาวแล้วครับ ขาวแล้วครับ เนื้อปลาขาวแล้ว จากแดงๆ เป็นเนื้อขาวแล้ว มือก็ขาว มดแดง ปลาก็ขาว
มดแดงมันก้อยคนนี่แหละ
นี่แหละสุดยอดแล้วครับพี่น้อง ก้อยปลาอีสานบ้านเฮา
ขนลุกเลย มดแดงเวียน
พอบ่ล่ะมดแดง
กลัวยัง
ยังอีกแล้วครับ
เออ หาฮังไว้ แต่ฮังนี้เอาบ่ได้อีกแล้ว คือเอา
เอาอีก
อยู่เลยแล้ว นี่ดิ
หาฮังน้อยแถวนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ
ดีก่อน ดีมันก่อน
อู้ นี่ครับ มีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
นี่ครับ ฮังมดแดงครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง มดแดง ยังบ่สูญพันธุ์ปานใด
ไม่กลัว
จัดไปอีกครับ
ตัวโคเลยให้ ที่จับกันหนักๆ อ่ะ
จัดมดแดงไปอีกครับ ลาวว่าบ่ทันพอครับ บ่ทันสมครับ ทั้งเค็มทั้งสมครับพี่น้องครับ ทั้งขี้มือครับ
ไม่ยังไงเลยอะ แก้ไม่ได้เลย
นี่ครับมดแดงครับ อุ้ย พอแล้วครับมานี่
พอแท้
เนื้อสุกหมดแล้วครับ
ยันเกินเด้อ
สุกหมดแล้วครับ โอ้ อยู่นี่ก็มีขี้ยางครับพี่น้อง
บีบใส่ต้ม ต้ม บ่ใส่ต้มหยังตัว บีบถิ่มเด้
บีบถิ่มเลย ต้มใส่นั่นแหละ นี่ครับ เนื้อสุกอัตโนมัติแล้วครับ
อันนี้จะบายจากสงอไตร
ต่อไปก็เป็นการบีบน้ำถิ่มได้บาดนี้ครับ ให้มันแข็งๆ ครับ เนื้อปลาสุกไปแล้วครับ เพราะว่าถืกมดแดงครับ บีบน้ำถิ่มครับพี่น้อง บีบน้ำถิ่ม บีบน้ำถิ่มครับ เจ้าซิมเบิ่ง
เดี๋ยวกินทำทานเสียบแล้ว
บีบน้ำถิ่มให้เบิดครับ
ผมมีเจงเจริญพุทธ
ว่าเอาเหยี่ยวมดแดงใส่ให้มันสมครับ ให้มันกัดเนื้อ นี่แหละครับ แข็งจือลือครับ ต่อไปก็เป็นการเอาไปปรุงเครื่องครับ ติดตามชมครับพี่น้อง
แม่นบ่ลุง
เอามดแดงมาแล้วเฮาก็
ยังไม่ได้
บ่ได้กินหอมมัน
แก้คาวก่อนพี่น้อง แก้คาวก่อน
สมบูรณ์เด้อ
แก้คาวก่อนพี่น้อง
อันนั้นบ่ทันได้ปรุง
แล้วเวลาซิมซื้อ
แก้คาวจักหน่อย แก้คาวจักหน่อย ใส่พริกกับข่าลงไปครับ ตะไคร้ซอยครับ ต้นหอมผักชีครับ หอมแดงซอยครับพี่น้อง
ข้าวคั่วเด้บัดนี้
สะระนอกสะระแหน่
คนบ่มักใส่หน่อยๆ เนาะ
บีบต่อครับพี่น้อง
โอ้ย บีบแฮงโพด เห็นบ่ว่า
คั่นแบบนี้แหละครับ แซ่บพี่น้อง
นี่ นี่
นัวทั้งขี้มือ นัวทั้งหลายอย่างครับพี่น้อง
แต่อีหล่าบ่ค่อย
ใส่ผงนัวลงไปครับ นิดหน่อยครับ อย่าใส่หลายครับ
เออ ใส่ตรงนี้ด้วยครับ
สองสามช้อนครับ
เออ
ใส่หลายแซ่บหลาย
อ่ะ ใส่หัวบ่คุณลุง
ต่อไปก็เป็นข้าวคั่วครับพี่น้อง
อ้าว เอาลงไปเหมือนไปเห็นหน่อยเดียวนี่
ไป
กี่ลุง
ใส่มือคือเก่าครับ
ลายานพิษ
บ่ได้เบิ่งบ่ได้ก็ถอยไปครับ นี่เป็นวิธีอีสานบ้านๆ ครับ
โอ้ เลย เลยแห้ง
อันนี้เป็นเซียนก้อยเลยนะครับ
ล้างมือยัง
สามมื้อแล้ว สี่มื้อนี่แหละท่านได้ล้าง มี 2 อาทิตย์ที่ไหนพวก
ไปล้างมือสี่มื้อครับ คิดเอาครับ ว่าจะนัวส่ำไหนครับ
อันนี้เราหยอกกูซื่อ
เอาซิมเบิ่งครับ
ก็หยอกเราซื่อดอก ไอ้กูก็สองมื้อแล้ว
ว่าจะได้ครับ ยกโป้บ่
เป๊ะ
บ่แซ่บ แซ่บสิ ลองเบิ่งครับ ไหนลองเบิ่งครับ
อันนี้ก็ใส่พริก
ลองทีจะบงตียืมปลาดาวปลาอะไร
เบิดเมืองเลยพี่น้อง จวดจวดพี่น้อง